วันนี้เราจะพาทุกๆท่านไปสำรวจค้างคาวที่อ่าวตาโละวาวจังหวัดสตูลกันค่ะ และเราก็เดินทางมาถึงอ่าวตาโละวาวของอุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะตะรุเตากันแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะใช้ที่นี่เป็นที่ในการสำรวจค้างคาวค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ใช้สำหรับการสำรวจค้างคาวนะคะ นั่นก็คือ Bat Detector ค่ะ เรามาฟังวิธีการใช้งานและการประมวลผลของเครื่องนี้กันนะคะ
มีเสียงค้างคาว เห็นเป็น โซโนแกรมนะครับ เห็นเป็น เสียงเป็นเส้นๆครับเสียงค้างคาวมันจะออกมาเป็น ทีละเพานะครับตึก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 เงี้ย นะครับ
คือเราจะพบว่าค้างคาวเนี่ยมันมีกลุ่มที่ใช้ echolocation หนึ่งกลุ่มกับกลุ่มที่ไม่ได้ใช้นะครับ กลุ่มที่ใช้ echolocation คือค้างคาวกินแมลง กับกลุ่มที่ ไม่ได้ใช้ echolocation คือค้างคาวกินผลไม้ วิธีสังเกตง่ายๆ ก็คือค้างคาวกินผลไม้มันจะ ตาโต นะครับ มันจะนำทางด้วยสายตาและจมูก นะฮะในขณะที่ ค้างคาวกินแมลงใช้ echolocation ถูกไหม เป็นผลพลอยได้ที่ได้มาจากวิวัฒนาการตั้งแต่อดีตแล้วนะครับ ก็คือมันพยายามที่จะ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองประสบความสำเร็จในการอยู่รอด หนึ่งก็คือรอดพ้นจากการถูกล่า หรือสอง ง่ายต่อการเขาเรียกว่าอะไร บิน นะครับ
เนี่ยมีอยู่สองชนิดก็คือบัวฟันคมกับบัวฟันรี ต้องวัดขนาดถึงจะรู้ว่าจะเป็นบัวอะไร นะครับ ทีนี้ เมื่อกี้ที่ถาม ว่าตัวผู้หรือตัวเมีย มีเขาไหม ไม่ มันตื่นเต้นเพราะว่าปกติมันบินผ่านไปสามารถเดินเข้าไปขวางอุณหภูมิร่างกายสูง
ได้ไม่ดีเท่าไหร่ เช็คได้แต่ว่าก็จะ เลี้ยวหัวกลับไม่ทันแล้ว แต่พวกที่หลบได้ก็มีเหมือนกัน ถ้าเราไปขวางไว้ตามเส้นทางบินของมันโอกาสที่เราจะได้มันก็จะสูงมาก แต่ข้อเสียของมันก็คือพื้นที่ทำการมันจะแคบ มันจะกว้างไม่สู้กับตะขาบ นี่เวลาเรามองค้างคาวมันจะเป็นลักษณะที่ข้อศอก เข้าไปถึง
อันนี้เป็นค้างคาวมงกุฎคอแดง จุดเด่นของมันอยู่ที่ตรงบัวจมูกมันนะครับ มันจะเว้าเข้าหากันตรงกลาง